สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พัทยาซิตี้นะคะ วันนี้เรามาฉลองรถใหม่ของน้องสาว มาดูความรู้สึกนะคะว่าได้รถใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง ว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ น้องสาวพี่แอมสวยไหม
ใครสวยกว่ากัน
น้อง
พี่กับน้อง
น้องสวยกว่า
พี่สวยกว่านะคะ <laughs> ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ กับรถใหม่วันนี้
ดีใจมากค่ะ
แค่เท่าไหร่เอง
สี่แสน
สี่แสนจิ๊บจิ๊บขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะคะ
นะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งสาว หรือว่าจะเป็นพี่สาวคนโต ชื่ออะไรคะ
มาแล้ว
เบนค่ะ
ชื่อเบนค่ะ
อันนี้น้องคนสุดท้องนะคะ แต่ว่าเหมือน
เหมือนพี่เหมือนพี่คนโตปะ
พี่สาวคนโตมาก อันนี้น้องคนสุดท้อง อันนี้พี่คนโต
ไม่ใช่
นี้คนกลาง
อันนี้อันนี้คนกลาง อันนี้คนกลาง
สามสาวสามใบเถา ใครสวยกว่ากัน ลองมาดูกันนะคะ ใครสวยกว่ากัน โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปฉลองรถใหม่กันนะคะ บ๊ายบาย